SMG Talk
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
SMG News Channel ช่วง SMG Talk วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทบางกอกโคมัตสึนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตรถขุดตักไฮดรอลิกนะคะ นอกเหนือจากที่เราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของรถแล้ว เราก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพของรถด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากนี้เราให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Solar Rooftop นะคะ ซึ่งผู้ที่ดูแลโดยตรงก็คือคุณขวัญประชามณีสุดนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายวิศวกรรมการผลิตค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณกฤษณวุฒาค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้าดูแลเกี่ยวกับเรื่องสาธารณูปโภคของบริษัทบางกอกโคมัตสึของเราค่ะทีนี้อยากทราบนะคะว่าวัตถุประสงค์ค่ะของโครงการนี้ที่ทางบริษัทบางกอกโคมัตสึจัดขึ้นนี่คือมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะพี่
ครับ คือซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆของเรานะครับ ก็คือหนึ่งเราลดการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ โดยการนำพลังงานทดแทนเข้ามาใช้นะครับ ก็คือ solar roof นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือซึ่งเป็นนโยบายของทางท่านประธานนะครับ คือเรื่องของการลด ซี โอ ทู นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในการลด ซี โอ ทู นะครับ เราจึงนำพลังงานทดแทนเข้ามาใช้นะครับ อันนี้ก็คือนโยบายวัตถุประสงค์หลักๆของเราครับผม
อ๋อค่ะ
BKC นะครับจะมี solar roof ทั้งหมดสามโปรเจกต์นะครับ ซึ่งโปรเจกต์แรกนะครับเราจะติดตั้งที่ โรงงานของโรงงานหนึ่งนะครับ แล้วก็ทาง พี โอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็คือโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่โรงงานหนึ่งแล้วก็
อ๋อค่ะ
พี โอ ดี นะครับ
ค่ะ
จำนวน แปดร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ติดตั้งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ส่วนโปรเจกต์ที่สองจะติดตั้งที่โรงประกอบที่ เอฟ สอง นะครับ นี้ก็คือติดตั้งเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเก้า
อื
นะครับ
ม
แล้วก็โปรเจกต์ที่สามนะครับ ก็คือที่ เค วี นะครับ แล้วก็ของ Catting นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
capacity ขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็คือ
อ๋อหมายหมายถึงว่าตอนช่วงนี้คือติดตั้งทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ถูกครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้คือโปรเจกต์ของเราเริ่ม run ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ
อ๋อ
ก็ในส่วนของโปรเจกต์ถัดไปนะครับของเราก็มี plan ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนำเสนอของงบประมาณอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้ง solar roof บริเวณ sport club ก็คือด้านหลังที่เป็นสนามกีฬานะครับ
อ๋อที่ที่ยังว่างๆอยู่ตรงนั้นค่ะ
ครับก็ กำลังการผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลวัตต์นะครับ ก็จะนำไฟฟ้าส่วนนี้มา support ในส่วนของโรงงานหล่อนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการนำเสนองบประมาณอยู่ครับผม
อืม อันนี้คือเป็นโครงการของปี สองพันยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วมี
อันนี้อยู่ใน midterm plan
การ คาดหวัง เอ่อ เพิ่มเติมอีกนอกเหนือจากนี้อีกไหมคะ
ก็ในอนาคตนะครับในส่วนของหลังคาของเรา บางส่วนก็ยังสามารถที่จะ
ค่ะ ถ้าดูจากพื้นที่แล้วเป็นอย่างนั้นทีเดียว
นำ ใช่ครับ ก็ <laughs> ยังสามารถที่จะนำตัวโปรเจกต์ Solar Roof เข้ามา ติดตั้งได้ แต่บางจุดเราก็ต้องมีการเสริมความแข็งแรงของหลังคานะครับจะพิจารณาเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปครับของเรา
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับทั้งสองท่านนะคะ วันนี้ก็อาจจะขอลาไปก่อนนะคะสำหรับนี้ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเป็นโครงการหน้านะคะ จะเป็นบริษัทอะไรที่ไหนอะไรยังไง ติดตามชมนะคะ SMG News Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ